ว่าคุณแม่ครับเคยเป็น เหมือนจะเป็นสโตรกก็คือเวลากินน้ำแล้วกลืนไม่ลง
อืม
ก็คือน้ำก็จะหกออกปากแล้วทีเนี้ย คุณแม่หายเอง
โอเค
ก็คือไม่แต่หลังจากนั้นก็ดีขึ้นแล้วก็หายครับแล้วก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
อืม
ทีเนี้ยก็คือจะถามว่าถ้าเกิดช่วงระหว่างที่เป็นแล้วอ่ะแล้วมันไม่แสดงอาการเนี้ยเราไปหาหมอได้ไหมครับแล้วก็คือ
อืม
มาหาคุณหมอได้ไหมหรือว่า
เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับผม
<chuckles> จนหมอต้องอัดคลิปบอกคนเลยนะ คืออย่างนี้นะ อาการที่เป็นที่บอกว่าเป็นแล้วหายเนี่ยอาการนั้นน่ะเป็นอาการที่เขาเรียกว่า TIA คือไม่ใช่อัมพฤกษ์แต่เป็น TIA TIA ย่อมาจากว่า Transient Ischemic Attack Transient แปลว่าชั่วคราว Ischemic คือการขาดเลือด Attack คือโดนโจมตี นะโจมตีขาดเลือดอย่างชั่วคราว คือสมองอ่ะมันเหมือนโรคอัมพฤกษ์อะแหละ แต่บังเอิญกระบวนการของร่างกายเนี่ยมันไปสลายลิ่มเลือดอันนั้นได้ เข้าใจไหมเส้นเลือดมันก็เหมือนเรา อุบัติเหตุบนท้องถนนน่ะรถยังไม่ทันติดอ่ะตำรวจ เคลียร์ก่อน
ครับ
รถมันก็วิ่งไปได้ เข้าใจไหมนั่นคือเหตุการณ์นั้นเลย
ครับ
ทีนี้หลายคนก็พอเป็นอย่างนี้เราก็จะทำเหมือนกันเลยก็คือว่าเฮ้ยหายเว้ย
หายแล้ว
ไม่ต้องไปหาหมอละ
ใช่
คำถามคือต้องไปหาหมอไหมคำตอบคือต้องไป ต้องไปเพราะอะไรเพราะหมอรู้อยู่ว่า ภายใน 24-48 ชั่วโมงหลังจากนั้นน่ะ คน เกินครึ่งจะเป็นอัมพฤกษ์ซ้ำ และจะเป็นถาวรด้วย เข้าใจไหม
ครับ
เพราะนั้นแปลว่าอะไรถ้าเราไปหาหมอตอนนั้นเนี่ยเราจะได้ยาต้านเกล็ดเลือดมากิน เพื่อป้องกันภายใน 24-48 ชั่วโมงนั้น ไม่ให้เป็นอัมพฤกษ์
ต่อจากนั้นก็เวียนหัว
ใช่
เวียนหัวตลอด
ก็จะเวียนหัวแล้วก็ห่างจากนั้นประมาณสักสัปดาห์หรือ2
นั่นน่ะ
สัปดาห์ครับ
เราก็กลับมาเป็น
ก็เป็นแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
ใช่ เหตุผลเพราะว่าภายใน2วันนั้นเป็นเยอะมากเลยแต่ความเสี่ยงเนี่ยมันยังสูงกว่าคนทั่วไปอยู่อีกถึง6เดือน6เดือนนั้นน่ะคนที่เป็นอย่างนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยใน6เดือนเนี่ยมีโอกาสจะเป็นอัมพฤกษ์ถาวรจริงๆแล้วคุณป้าก็ไปตกกลุ่มนั้นไง
ใช่
เข้าใจป่ะถ้าวันนั้นเราตัดสินใจว่าเรารีบไปหาหมอ แล้วหมอรู้ว่าเป็น TIA แล้วหมอให้ยาต้านเกล็ดเลือดกินคุณป้ามีโอกาสที่จะไม่เป็นอัมพฤกษ์ เลย อันนี้ไว้เตือนคนอื่นได้เลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวหมอจะออกคลิปให้
ก็คิดเสียใจอยู่นะว่า
ไม่ต้องเสียใจผ่านไปแล้ว
วันนั้นไม่ไป
อย่าไปเสียใจมันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรมันไม่มีคนรู้หรอก นะคนที่จะมารู้งี้ได้ก็มันน้อยมากแต่ตอนเนี้ยเป็นแล้วเนี่ยเป็นประสบการณ์ให้คนอื่นรู้แล้วเนี่ยจะมีอีกเป็นแสนแสนคนได้รู้เรื่องเนี้ย เข้าใจไหมไม่ต้องเสียใจเพราะว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ดีกลับมาเยอะแล้วถูกป่ะ
เอาคืนไม่ได้ ตอนแรกเดิน
เออ
นั่งรถมา
เออนี่ก็เดินได้แล้วไม่เป็นไรคือหมอรักษากลับมาให้
นี้เดินได้แล้ว
นะไม่ต้องไปเสียใจนะมันอาจจะใช้เวลามากขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันผ่านไปหมดแล้ว
ค่ะ
โอเคนะ
ครับผม ครับ
เออดีมากคำถามดีมากจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ